ว่ายังไงก็ถ้าทุกคนมาดูเถอะครับ ให้ผมได้มีพลังนะครับมาดูนะครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าสมมติเกิดวันแรกที่กดบัตร มันหมดภายใน1-2 ชั่วโมง
จะทำอะไร
จะทำอะไรแล้ว
เปิดรอบเลยต่อไปเลย
ก็ประกาศแล้วนะคะว่าถ้าบัตรหมดเปิดรอบใหม่แน่นอน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเอาให้เปิดบัตรรอบแรกโซเอาก่อนนะคะลุ้นยิ่งกว่าแฟนคลับก็คือศิลปินนี่แหละว่าบัตรจะขายหมดหรือเปล่า ซึ่งเรื่องเดียวที่คาดหวังเอาไว้กับคอนเสิร์ตแรกครั้งใหญ่ในชีวิตของโจอี้ภูวศิษฐ์ค่ะ บักจอยบอกว่าอยากตอบแทนแฟนเพลงที่อยู่เคียงข้างกันมาตั้งแต่ก้าวแรก จนกลายเป็นนักร้อง100 ล้านวิว ผ่านมนต์เพลงหน้าทอง ซึ่งหลากหลายผลงานนะคะ ผสมผสานเสียงพิณอีสานในดนตรีร่วมสมัย จึงเป็นที่มาของธีมคอนเสิร์ต จากโพนทรายสู่คอนเสิร์ตใหญ่ ติดรถไปด้วยกันไหมครับ on Sunday ซึ่งเป็นภาษาอีสานนะคะ แปลว่าวันที่ประทับใจอย่างยิ่ง ก็เป็นคอนเซ็ปต์ที่โชว์ตัวตนความภูมิใจในฐานะลูกหลานอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ และล่าสุดก็มีภาพไวรัลน่ารักน่ารักนะคะ จากหน้าโรงเรียนเก่าของโจอี้ก็คือโรงเรียนสามขาท่าหาดยาวิทยา แล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดค่ะ ติดป้ายแสดงความยินดีกับบักจอยนะคะ มีภาพกราฟิกนักร้องหนุ่มคู่กับดอกไม้สีชมพูหวาน แล้วก็ฟอนต์ตัวอักษรราชการ แฟนคลับอดแซวไม่ได้จริง ๆ ว่าเนี่ยสงสัยคุณครูของโจอี้ทำให้แน่ ๆ เลย แล้วก็โปรโมทวันเวลาขายบัตรวันเล่นคอนเสิร์ตให้เสร็จสรรพพูดเลยว่าเห็นแล้วมีหลายความรู้สึกค่ะ
อุ้ย
ขึ้นป้ายเลย
มันเป็น signature พี่มันเป็น signature จริงๆคือผมขอบคุณโรงเรียนมหาลัยของมหาลัยของคุณโรงเรียน
เออ
ที่ผมเคยเรียนขอบคุณอำเภอด้วย
เออ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นการโปรโมทที่
ยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยมครับ อยากให้ทุกคนได้เห็นว่า
เออ
ผมโตมาได้ก็เพราะ
เออ
ผมโตมาได้เพราะข้าวเหนียวอ่ะ
อ่า
เพราะ ลูกอีสานผมเป็นลูกอีสานผมเป็นกินส้มตำอ่ะ
อืม อืม
ผมเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่พ่อแม่พี่น้องส่งผมมาจนถึงทุกวันนี้
อืม อ่า
ทุกภาคทุกส่วน ทุกคนที่ส่งผมมา คนจะดูตั้ง100 ล้านอะไรเงี้ยไม่คิดเลยครับ
ตอบได้น่ารักนะคะ ซึ่งคอนเสิร์ตใหญ่ของโจอี้ค่ะ จะจัดที่ Thunderdome นะคะ วันที่ 23 พฤศจิกายน ตอนนี้รอบเดียวก่อนนะคะ แต่ถ้ากระแสดีก็อาจมีเพิ่มรอบอย่างที่โจอี้ได้บอกไป ซึ่งนี่จะเป็นงานใหญ่ส่งท้ายปีทองของนักร้องหนุ่มค่ะ หลังจากลุยงานติดๆหลังศึก ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นคอนเสิร์ตรวมศิลปินร็อกนะคะ และก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะปล่อยเพลงใหม่ค่ะ สาริกาลิ้นทอง ร่วมกับวง Paper Planes ยอดวิวผ่านไป 2 สัปดาห์ใกล้แตะ 10 ล้านวิวแล้วนะคะ ส่วนงานของโจอี้นะคะ ตอนนี้คิวงานยาวข้ามปีไปจนถึงกลางปี 2565 แล้วค่ะ